เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของดนตรีอีสานและพัฒนาการของการแสดงพื้นบ้านอีสาน เชิญรับฟังความรู้เนื้อหาดีๆจากกลุ่มของพวกเราได้เลยครับ
ประวัติความเป็นมาของดนตรีและพัฒนาการของการแสดงพื้นบ้านอีสาน ความเป็นมาของดนตรีอีสาน ดนตรีเป็นเครื่องบรรเลงทำให้เกิดความเพลิดเพลิน เป็นเสียงที่มีศิลปะอันไพเราะ อยู่ในท่วงทำนองจังหวะของการประสานเสียง มีการเรียบเรียงเสียงประสานและจังหวะอย่างกลมกลืน ดนตรีพื้นบ้านนั้นเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้านที่นำวัสดุท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีตามภูมิปัญญา เพื่อความบันเทิงและสนองความเชื่อของตน โดยความเป็นมาของดนตรีอีสานนั้น มีประวัติความเป็นมานับพันปี สืบทอดวัฒนธรรมมาอย่างช้านานในเผ่าต่างๆ จนถึง ณ ปัจจุบัน ต่อมาเป็นพัฒนาการของการแสดงพื้นบ้านอีสาน เชื่อว่าพัฒนามาจากหมอลำ ที่มีมาควบคู่กับพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อ เห็นได้จากการรำเพื่อรักษาโรคภัย เช่น รำผีฟ้าที่เกิดจากความเชื่อในอำนาจลึกลับ ว่าอาจให้ดีให้ร้ายแก่มนุษย์ ประกอบกับชาวบ้านมักมีโรคภัยอยู่เสมอ จึงเชื่อว่าการป่วยเกิดจากการกระทำผิดผี จึงเกิดการรำขึ้นเพื่ออัญเชิญผีมารับเครื่องเซ่น และขอให้หายจากโรคภัย โดยมีหมอลำเป็นสื่อกลางระหว่างคนป่วยและผี ต่อมาการขับลำวิวัฒนาการสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา เช่น หมอลำพื้น ซึ่งเป็นหมอลำเก่าแก่มาแต่เดิม มีกลอนลำเป็นเรื่องชาดกทั้งสิ้น จากการพัฒนาการการแสดงพื้นบ้านอีสานที่กล่าวมา สามารถแยกการแสดงพื้นบ้านอีสานได้ดังต่อไปนี้
เซิ้งโปงลางเป็นการแสดงของชาวไทยภาคอีสานนะครับ นิยมเล่นกันมากในจังหวัดกาฬสินธุ์ การแสดงจะว่ามีทั้งชายและหญิงนะครับ ใช้ท่ารำที่ประดิษฐ์ขึ้นตามทำนองเพลง อันเกิดจากความบันดาลใจ ด้วยลีลาคล่องแคล่วว่องไว ใช้ดนตรีโปงลางนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ร้อยต่อกันเหมือนระนาดแต่ใหญ่กว่าใช้ผู้ตีสองคนนะครับ คนตีคอเสียงประสานเรียกว่าตีลูกเสิร์ฟและอีกคนตีเป็นทำนองนะครับ เรียกว่าตีลูกเสพนะครับ มีจังหวะที่เร้าใจและสนุกสนานเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะครับ มีโปงลาง แคน พิณ แล้วก็ซอ ฉาบ ฉิ่ง กลองนะครับ การแสดงฟ้อนรำภาคอีสานนะครับ หมอลำเพลินเป็นหมอลำหมู่อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นการแสดงที่แสดงเป็นคณะ เรื่องที่จะแสดงเป็นเรื่องอะไรก็ได้ รวมทั้งเรื่องที่หมอลำหมู่แสดง ส่วนข้อแตกต่างระหว่างหมอลำหมู่กับหมอลำเพลินคือ หนึ่ง ในหมอลำหมู่ผู้แสดงฝ่ายหญิงทุกคนจะแต่งชุดด้วยผ้าซิ่นแบบพื้นบ้านอีสาน หรือไม่ก็ชุดไทยนะครับ แต่ลำเพลินฝ่ายหญิงจะนุ่งกระโปรงแบบฝรั่ง สอง ในลำเพลินนอกจากแคนแล้วยังมีพิณเป็นเครื่องดนตรีประกอบด้วย สาม ในลำเพลินจะมีจังหวะการรำที่เรียกว่าลำเพลิน ซึ่งหมายถึงจังหวะสนุกสนานถึงแม้ลำเพลินจะเข้ามามีบทบาทพร้อมๆกับลำหมู่ก็ตามครับ การแต่งกายนะครับ ชายสวมเสื้อยันแขนกุดสีขาว ขอบชายเสื้อสีแดงนะครับ นุ่งผ้าลายโสร่งเป็นโจงกระเบนรั้งสูงถึงต้นขาม้วนปลายผ้านะครับ สอดไปด้านหลังเรียกกัน เรียกลักษณะการนุ่งผ้าชนิดนี้ว่าการนุ่งแบบเสือลากหางนะครับ มัดศีรษะด้วยผ้าขาวม้าและมัดเอวด้วยผ้าขิด หญิงนะครับ สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มทับด้วยสไบขิด นุ่งผ้าซิ่นมัดหมี่ยาวคลุมเข่า ผมเกล้าม้วยประดับม้วยผมด้วยดอกไม้และสวมเครื่องประดับเงินนะครับ
ฟ้อนผู้ไทกาฬสินธุ์ ชาวผู้ไทดำในจังหวัดกาฬสินธุ์ อาศัยอยู่ในเขตอำเภอคำม่วง เป็นส่วนใหญ่ และอำเภอสมเด็จ การฟ้อนผู้ไทกาฬสินธุ์ เป็นการฟ้อนประกอบทำนองของหมอลำผู้ไท ซึ่งเป็นทำนองพื้นเมืองประจำชาติพันธุ์ของผู้ไท ซึ่งปกติแล้วการแสดงรำผู้ไท มักจะมีการฟ้อนรำประกอบกันไปอยู่แล้ว ซึ่งทำให้การฟ้อนผู้ไทกาฬสินธุ์ในแต่ละอำเภอหรือหมู่บ้าน จะมีท่าฟ้อนที่แตกต่างกัน เครื่องดนตรีแบบดั้งเดิม ใช้แคน กลองกิ่ง กลองตุ้ม กลองแตะ กลองยาว เป็นต้น สำหรับวงโปงลาง ใช้เครื่องดนตรีครบชุดของวงโปงลาง ลายเพลงที่ใช้ ใช้ลายผู้ไทน้อย การแต่งกาย สวมเสื้อแขนกระบอกสีดำ แนวปกคอเสื้อและแนวกระดุมตกแต่งด้วยผ้าแถบลายแพรวาสีแดง ประดับด้วยกระดุมเงิน ห่มผ้าสไบแพรวาสีแดง นุ่งผ้าซิ่นมัดหมี่ผู้ไทมีตีนซิ่นยาวคลุมเข่า
หมอลำพื้น หมอลำพื้นเป็นหมอลำที่เก่าแก่ที่สุดในประเภทหมอลำที่ใช้เพื่อความบันเทิงในสมัยก่อน หมอลำพื้นเป็นที่นิยมกันมาก ทุก ๆ หมู่บ้านมักจะจ้างหมอลำพื้นมารำในงานเทศกาลต่าง ๆ หมอลำพื้นจะใส่เสื้อและกางเกงขายาวสีขาว และรำเรื่องชาดก เวทีที่ใช้รำจะใช้บนพื้นหรือเป็นเวทียกพื้นเล็ก ๆ ซึ่งล้อมรอบด้วยผู้ฟัง ตั้งแต่เวลาสองทุ่มจนถึงหกโมงเช้า ค่าจ้างของหมอลำพื้นขึ้นอยู่กับระยะทางที่หมอลำจะต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านของตนถึงหมู่บ้านที่จะไปรำ และเวลาที่จะรำว่านานแค่ไหน หมอลำกลอน หมอลำกลอน เป็นกลอน หมายถึงบทร้อยกรองต่าง ๆ เช่น โคลง ร่าย หรือกาพย์กลอน หมอลำกลอน ตามรูปศัพท์แล้ว หมายถึงหมอลำที่รำโดยใช้บทกลอน ซึ่งความจริงแล้วหมอลำกลอนล้วนแต่ใช้กาพย์กลอนเป็นบทรำทั้งสิ้น หมอลำพื้นกับหมอลำกลอนแตกต่างกันตรงที่ หมอลำพื้นเป็นการรำเดี่ยวและรำเป็นนิทาน ส่วนรำกลอนเป็นการรำสองคน ลักษณะตอบโต้กัน หมอลำหมู่ หมอลำหมู่เป็นรำหมู่ตามรูปศัพท์หมายถึงการร้องเป็นหมู่ ความจริงรำหมู่เป็นการแสดงของกลุ่มศิลปินหมอลำหมู่ การรำหมู่เพิ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี โดยปกติตัวตลกจะสวมใส่เสื้อผ้าที่ผิดแปลกแหวกแนวจากคนอื่น ๆ บางทีจะแต่งชุดเป็นตำรวจ แต่การแต่งนั้นไม่ได้เหมือนตำรวจจริง ๆ อาจมีเครื่องประดับที่มีขีดอะไรต่อมิอะไรมากมาย หรือไม่ก็ติดขีดกลับหัวกลับหางอย่างนี้เป็นต้น ส่วนมากเรื่องที่จะรำในหมอลำหมู่ จะเป็นเรื่องที่มุ่งที่จะสอนให้คนทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
หมอลำผีฟ้า คนอีสานบางคนมีความเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดจากเชื้อโรค และบางคนเชื่อว่าเกิดจากการกระทำของผี ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากเชื้อโรคสามารถเยียวยาให้หายได้ โดยการเชื่อว่าต้องได้รับการรักษาจากผีฟ้าหรืออำนาจอย่างอื่น คนป่วยที่ได้รับการรักษาจากวิธีการสมัยใหม่หรือจากยาไม่ได้ผลแล้ว คนไข้หรือญาติพี่น้องของคนไข้ก็จนปัญญา จำต้องหันหน้าพึ่งทางอื่น และทางนั้นก็คือหมอลำผีฟ้า
ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาดนตรีและการแสดงพื้นบ้านอีสาน ปัจจัยทางเทคโนโลยี ปัจจุบันการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน มีอุปกรณ์การแสดงที่ทันสมัยเข้ามา เพื่อเพิ่มความเร้าใจให้กับผู้ชม ที่จากเดิมใช้เครื่องดนตรีประกอบการรำเพียงอย่างเดียวคือ แคน ก็นำเอาเครื่องดนตรีตะวันตกเข้ามาใช้ เช่น กีตาร์แซกโซโฟน กลองชุด คีย์บอร์ด แต่ปัจจุบันการแสดงพื้นบ้านอีสานหรือหมอลำ มีระบบเสียงเหมือนวงดนตรีสากลทั่วไป มีลำโพงขนาดใหญ่ที่มีชุดไมโครโฟนที่ทันสมัยหลากหลายสิบตัว มีแสงไฟสีสปอตระยิบระยับ ปัจจัยทางสังคม ดนตรีพื้นบ้านอีสานและการแสดงหมอลำในภาคอีสานนั้น มีโอกาสที่จะได้พบปะสังสรรค์กัน หรือชื่นชมผลงานการแสดงของกันและกัน ถ้าคณะใดแสดงดีมีการทุ่มทุนปรับปรุงโดยการใช้เทคโนโลยี ก็จะได้รับความนิยมสูงกว่าคณะอื่นๆ ปัจจัยทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของหมู่บ้านประชาชนและประเทศชาติในปัจจุบัน เป็นระบบการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินเป็นปัจจัยที่สำคัญ ทำให้การดำเนินงานของอาชีพนักดนตรี นักแสดงพื้นบ้านอีสานเป็นธุรกิจครบวงจร คือมีสำนักงาน รับงาน และมีนายทุนให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ